สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะทักทายกัน คือเก่าค่ะวันนี้พาพี่น้องมาลงทะเลค่ะ เห็นน้ำมันลงเนาะ ก็เลยว่าเดี๋ยวสิมาพามาเบิง หวังว่านกจะบ่ <laughs> มาไล่ตีค่ะ จะพามาเบิงหอยแครงหอยครางจ้ะ บ่ได้กินเฮิงแล้วเนาะ น้ำลง หลายอยู่ค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะก็เลย ลงมาเบิงเนาะเพื่อมันขึ้นค่ะ อุ้ย เป็นตาย้านเลยเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ่ได้พาเข้าป่าเด้อจ้ะ พาพี่น้องมาลงทะเลมึงนะถ้าเห็นคนใหญ่หนึ่งแล้วนั่ง แล้วตกปลาอยู่ค่ะ ไปท่าใดก่อนเฮา หอยแมงภู่ก็หลายหลายแล้วสิถ่ายให้เบิ่งเนาะเบิ่งค่ะบรรยากาศมื้อนี้บรรยากาศดีคัก อากาศดีมากเลย ฟังหมู่บ้านตี มามาหาหอยแครงหอยครางกัน กระถางกามาหน่อยๆดอกจ้ะนี่เจอแล้ว นี่ค่ะ นี่นี่ อันนี้มันจะตายแล้วพี่น้องนี่หูนี่แม่นเลยล่ะแต่ตีขวดให้เบิ่งเด้อ เซียนเซียนหรือบ่เซียน ได้บ่แม่นโอ้ยเบิ่งขาดตื้อก็ พังไปแล้วจ้ะ นี่เด้เห็นบ่ เซียนยังเซียนอยู่ นี่เด้เห็นบ่ นี่เด้หน่วยหนึ่งอู้บ่เห็น จีจะไปห่อเมี่ยงจ้ะพี่น้อง ถ้ามันขึ้นมันก็จะขึ้น ใกล้ๆกันนี่เนาะนี่ตัวน้อยเพิ่นบ่เอาจ้ะ นี่ ยังเซียนอยู่ไหมเดิมไหม บ่ได้มาขุดโดนแล้วเอ้าคือจวกๆจวก จวกอีหยังนี่ โอ้ยขาดบ่เป็นใจแท้พี่น้องเอ้ย ใช่ล่ะ บ่มี อันนี้เป็นรูอั่นหอยอันนี้จ้ะ หอย หอยงวงช้าง แต่มันอยู่ในทรายแบบนี้มันจะลึกค่ะ ต้องไปหาอีกทรายอีกแบบหนึ่งนะ สิหาบุ๋มๆก่อนสิหารูบุ๋มๆก่อน ขาดก็บ่เป็นตาเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้นี่เด้ สลับมือก่อน บ่ถนัดบ่ถนัด ใครอยู่ค่ะมื้อนี้บ่มีนกเนาะ ปกติตีมานกจะ มาโฮมกันค่ะ หาแป้วมันก่อนหาแป้วมันก่อน นี่เด้ สอง สองสอง อันนี้น้อยบ่เอาค่ะ อุ้ยนี่เด้น้อยหนึ่ง บ่เอาน้อย เราก็จะเลือกเอาหมากใหญ่ๆมันไปค่ะนี่เด้ อุ้ยนี่อีหยัง เสียงปุ๊บปะนั้น ติจะย่างลงไปข้างล่างดู นี่หน่อยหนึ่ง ลงสีมันก็จะ นี่ มันก็จะสดแน่ค่ะ ถ้ามันขึ้นมาแต่มันจะบ่สด จะไปมองหาที่บุ๋มบุ๋ม นี่แม่นบ่นี่ บุ๋มบุ๋มนี่ อู้ ถังหน่อยมากจ้ะ เพราะว่าคิดว่าจะเอามาแค่พอกินนะ ถ้าอยากเขาเขาลงมาเก็บไม้สดๆดีกว่าจ้ะตัวเล็ก อยากเมื่อไหร่ก็เดินมาเดินมา จะได้กินสดๆเนาะ อันนี้เป็น เป็นบ้านของอันนี้ค่ะอีหยังก็ เอ่อ ไส้เดือนไส้เดือนทะเลจ้ะ อันนี้ตายบ่ บ่ตาย ห้อยเพิ่นอยู่ห้อยเพิ่นตาย ยาป้าดเนี่ย เพียเพียเพียตัวบักใหญ่เลย ตัวอยู่ห้องน้ำจะตัวใหญ่เนาะ พุ่นตัวหนึ่งค่ะ กดใกล้ๆกันนี่ดู กดดูใกล้ๆกันนี่ด้วย นี่ตัวหนึ่ง นี่ห้อยเพิ่นย่างค่ะ อากาศดีผู้ เฒ่าผู้หนุ่มกะ ย่างออกกำลังกายกันมันที่นี่ เนี่ยตัวนึง จุ๊บ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยแหละ อืมตัว ตัวใหญ่ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์คนกะ ออกพากันออกไปบาร์บีคิวบาร์บีคิวกับ ครอบครัวค่ะ ผู้ใดมีลูกมีเต้ากะ ไปทำกิจกรรมนอกบ้านกัน โอ้ อันนี้หอย งวงช้างค่ะ เป็นน้ำจุดๆออกมานี่นี่ตัวหนึ่ง จริงย่างเก็บเอาก็ได้ค่ะแต่มันก็สิบ่ได้หน่วยสดปานใด จ้ะสิพาพี่น้องเก็บจั่งซี้เห็นบ่ เดินเก็บเอาก็ได้แต่เราบ่ได้มีอุปกรณ์ในการเคลียร์การขุดเนาะนี่ตัวหนึ่งเห็นบ่ เปียเต็มเลยค่ะ แต่ว่าเราลงทะเลแล้วเราบ่มีจั่งซี้เราก็ย่าง เก็บเอาลูก ตัวนี้เฒ่าตาย สังเกตเบิ่งมันเปียกมันก็มีโตมันน่ะค่ะ เนี่ยตัวนึง ตัวใหญ่อันนี้ตายคือกัน เนี่ยเห็นบ่ ปากอปอกอยู่เนี่ย ตัวเล็กนี่ ตัวใหญ่ก็มี โอ้ยนี่ตัวบักใหญ่เลยค่ะ นี่ป๊าดดิ วันนี้พาพี่น้องมาลุยขี้ตม พามาเล่นขี้ตมกันจ้ะ นี่ก็มี พี่น้องก็ถามเข้ามาอยู่นะคะ ว่าพ่อใหญ่ เลาดีขึ้นแล้วบ่ เลาค่อยไปเฮ็ดงานเนาะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง โอ้ ก็เป็นขี้เลนมาที่นี่ เดี๋ยวตียางทางพี้ดีกว่า ก็ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่จ้ะ ก็ อุ้ย โทรหาลูกหาเมียอยู่ เมื่อมื้อวาน โทรหาลูกหาเมีย แล้วก็ว่า เออ ฉันโอเคอยู่ ว่าซั้นว่า ตัวโซนนี่ดอกตัวน้อยน้อย นี่ค่ะ ไปจั่งซั้นก็เป็นห่วงเลาอยู่ แต่ว่าก็ ก็ต้องไปเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ อืม นี่ดิ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ต้องทำงานแม่นบ่ล่ะจ้ะ นี่ต้น ต้นน้อยก็หลายอยู่จ้ะ ตัวบ่ใหญ่ค่ะตรงนี้ ก็สิย่างเลาะ ย่างเบิ่งหม้องใหญ่ๆก่อนค่ะ เนี่ยมันตัวน้อยๆมันคงโตมันก็ตายเนาะ เนี่ย เดี๋ยวเป็นใหญ่มากตีจะพาอีกตัวหนึ่ง ใหญ่มากตีจะพาไปเก็บอูเชน หอยแมงภู่ยักษ์ค่ะ มันอยู่อีกเมืองหนึ่งเนาะ มันบ่ได้อยู่โซนแถวบ้านตีค่ะ ทางนี้ตัวน้อย ลูกมันค่ะทางนี้ มันไปอยู่โซนของหมู่บ้านตี ก็ขับรถไปไกลเติบอยู่ ค่อยตัวใหญ่ดีค่ะ มันก็มีหอย หอย หอยอัน อย่างอื่นนำแหมจ้ะ มันก็สิมีหอย งวงช้างแบบ หลายแรงเนาะ หอยงวงช้างเพิ่น หอยงวงช้าง หอย ตลับ เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ที่พี่น้องเห็นดำๆนะคะกดหมดเจ็ดเม็ดนะ อันนั้นคือ หอยแมงภู่จ้ะ เดี๋ยวล้างก่อน ล้างมือล้างหอยก่อน เอาไปไปจะไปไหมล่ะ หอยตีแลน้ำหนับ น้ำก็เย็นเย็นใส จริงๆอยู่ค่ะ อื้อตีหามาแป๊บเดียวเลยนี่ เนี่ยแป๊บเดียวอีหลีเลยค่ะ แค่นี้ก็พอกินแล้วได้ติ เอาตีไปหาเพิ่มอีกสักหน่อย แต่ว่าโซนนี้มันบ่ค่อยอยากหลายค่ะ ส่วนมากจะอยู่โซนพู้นล่ะหม้องที่ตีเก็บเมื่อกี้นะ อืม พู้นทางพู้นก็เป็นโรงงานเขาเจ้าเฮ็ดโรงงานปลาแซลมอน สิพาย่างลงมาเบิ่ง นี่ค่ะบางเทื่อมันก็อยู่จั่งโขด อั่น เดียวกันกับ หอยแมลงภู่นะคะ มันจับกันอยู่ อืมเห็นตัวนี้ตายบ่นี่เนาะ ก็ตัวใหญ่ดีแท้ โอ้ตาย ตัวใหญ่ๆตายซ้ำ อยู่ในโซนน้ำไหลเนาะ น้ำไหลลงข้างล่างพู้นสู่ทะเล อืมสองตัวอุดปุดปิดอยู่นี่ อันนี้ตายบ่ตาย เนี่ยตัวนึง ตีขวด คนขึ้นมาก็มีแต่หอยแมงภู่แหละค่ะ อืมตัวนั้นอืมนี่โอ้มีแต่หอยแมงภู่จ้ะพี่น้องเปียกมันค่ะอืมพอเห็นเราตกปลาก็สิแนมเบิ่งเนาะอีนางนี่มันเฮ็ดอิหยังเนาะจ้ะพี่ก็ปั่นจักรยานมาจ้ะบ้านตีนบ่ได้อยู่ไกลทะเลก็อยู่หน้าบ้านเลยอยากกินหอยก็ลงเก็บหอยอยากกินปูก็กินปลาก็เก็บอยู่แถวนี้แหละค่ะโอ้นี่ตัวน้อยอุดมสมบูรณ์อยู่แหล่งมันเนาะแต่ว่าผักก็บ่มีหลากหลายคือเมืองอื่นเพิ่นดอกจ้ะผักบ้านตีมันก็มีบ่กี่อย่างอืมปากเจ้าบ่อยู่พุ่นค่ะทางพุ่นเป็นหอยแมงภู่จะไปขุดหม้องเก่าดีกว่าจ้ะอันนี้มันเป็นทรายเลนมันเป็นเลนมันเป็นตมย้านมันดูดเหยียบลงมีแต่หอยแมงภู่ทั้งนั้นเลยอันนี้จะมาซ่อนซ่อนเก่าติโอ้ยเบิ่งเด้อเพิ่นตายเลยจ้ะตัวใหญ่ๆนั่งบังแดดพี่น้องกันอืมโอ้นี่ตัวนี้อีกจักหน่อยก็ย่างลงทะเลก็โดนโดนนกไล่เด้อบัดนี้นกเพิ่นเพิ่นไข่เพิ่นคลอดลูกเพิ่นจ้ะเพิ่นก็จะไล่เราหนีแม่หนีแม่หนีแม่แล่นจิกเสี้ยวหน้าเสี้ยวหลังแล้วค่ะย้านเรามาแบบทำลายลูกเพิ่นเนาะ โอ้ตัวใหญ่ค่ะ ตีก็จะไปแช่น้ำเกลือเด้อค่ะ จิ้มไว้ก่อนจักคืนสองคืน มันค่อยจะ กินแซ่บจ้ะพี่น้อง ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จะ อัน ทรายหลายจ้ะ อืม อืมตัวนึง นี่ โอ้ ตัวนี้บักใหญ่ นี่ นี่เสียงมันหอก นี่เด็ โอ้ตัวใหญ่ นี่ค่ะ นี่ตัวนั้น ตัวนี้ตายแล้ว อาปากจะวออยู่ สองตัวนี้ไม่ตาย อือหือ ตัวใหญ่ๆ ตอนนี้ตีกะ สั่ง ขากล่องมาใหม่แล้วจ้ะขากล่องนี่เพิ่น เพิ่นก็ใช้ดีอยู่แต่ว่า ขาเพิ่นเตี้ย ก็เลยอู้ดูค่ะ ตัวใหญ่มาก สองตัวค่ะตัวนี้บ่เอา ก็เลยว่าเดี๋ยวได้อันใหม่ซั่นเด้อ ลงทุนกับขากล่องนี่จักว่าเท่าใดล่ะ แต่มันก็เป็นงานของเราเนาะ โอ้ ดู ตัวใหญ่ นะ โอ้สองตัวนี่ ไปแล้วเก็บเต็มกระโคนกับกลับแล้วจ้ะเนาะ โอ้เสียงเสียงคนห้อง นี่ค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่บ่แม่น เสียงเพิ่นร้องเรียกเรา นี่ ตัวน้อย นี่ตัวนี้ โอ้ตายค่ะ พอแล้วล่ะเนาะ นี่ค่ะที่ได้มา ชุบ ได้หลายละ เอาไปล้างก่อนจ้ะ อันนี้เฒ่าตายบ่นี่ แต่บางเทื่อคือจั่งเพิ่นตายบางเทื่อคือจั่งบ่ตายนี่ ปะค่ะ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน เนี่ยโอ้ กดไปตรงไหนก็เจอตรงหั้นเนาะโลด หลายให้ อืม นี่ตัวบักใหญ่ อืมเห็นบ่ ตัวใหญ่ๆเพิ่งเป้ง ดีผักหลายๆเนาะเอาไปห่อเมี่ยงค่ะพี่น้อง ผักป่าเรามีเยอะแยะ ตอนนี้ อืม เห็นบ่ โอ้ อืม พูดนะ ยังขุดยังเจอ เสียอย่างเดียวคือมันบ่มีเลือดคือหอยบ้านเฮาล่ะจ้ะ ถ้ามันมีเลือดนี่โอ้ยคือสิหมดไปโดนละติวะ <laughs> ตีผู้หนึ่งน่ะสิมาเก็บ ตีผู้หนึ่งน่ะสิมาเก็บกินค่ะ นายบ่มีเลือดก็ยังกินเพิ่นอยู่ หอย หอยพวกนี้มันจะบ่มีเลือดค่ะ นี่ว่าสิบ่ ไป พอแล้วพอแล้วมึงเด้อ ไปล้างน้ำก่อนจ้ะ ล้างหอยกันค่ะ ล้างต้มออกแล้วก็เข้าบ้าน บรรยากาศดีดีดี อันน้ำที่พี่น้องเห็นเนี่ยค่ะมันเป็นน้ำ น้ำอัน น้ำเปล่าจ้ะ น้ำที่ไหลออกไหลลงมาจากบนเขา แล้วก็ลงสู่ทะเลนะ ที่ก็จะเลือกเอาดอกไอ้ หน่วยใหญ่ๆเพิ่นค่ะหน่วยน้อยเพิ่นก็ เอาไว้ เราจะได้เช็คหอยเข้าไปน้ำค่ะ ว่ามันตายหรือบ่ตายค่ะมันจมคือมันตายค่ะเอ้ยมันลอยเนาะ ตัวมันตาย อืม เอาไปถึงบ้านแล้วก็ ไปล้างอีกรอบนึงแล้วก็แช่น้ำเกลือค่ะ ส่วนเกลือนะเป็นเกลือเม็ดใหญ่แฮ่งจะดีจ้ะ ละลายกับน้ำแล้วก็เอาหอยไปแช่ มื้อสองมื้อก็ คายเศษอาหารอาหารเพิ่นถิ้มหมดแล้วจ้ะ บางตัวเพิ่นเพิ่นก็จะตายเฮาไปเนาะมันก็สิ พาหมู่ตัวอื่นตายไปนำค่ะ เราต้องเบิ่งว่ามัน มันเป็นจั่งใดนะสภาพ ถ้าเพิ่น ตัวหนักๆก็ เอาไปค่ะ ถ้าตัวเริ่มเบาแล้วก็ไม่เอาแล้ว แล้วก็ไปนี่ไปเฮ็ดสวนต่อเก็บบงเก็บบ้านค่ะ รอพ่อใหญ่ อือ ที่คือแบบที่พ่อแหละ นี่ส่วนนี้ก็ ตัวน้อยคนค่ะแล้วปล่อยให้มันเป็นอยู่จั่งซี้แหละ อยู่ใน เอาไปแค่ว่าเรากินแต่ละครั้งพอจ้ะ โอเคค่ะ แล้วคลิปนี้ตีก็ จะ ขอลาพี่น้องเข้าไปก่อนนะคะเนาะ จะได้ค่อยพบกันคลิปหน้าค่ะ แล้วถ้าผู้ใดชื่นชอบคลิปหาหอย ธรรมชาติแบบนี้เดี๋ยวตีพา มาเก็บอีกมื้อรุ่นนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เราก็เอาไปแค่ พอกินแต่ละแต่ละครั้งนะคะ พอหอยซุมนี้เนาะเราเอาไปที่จริงแล้วพี่น้องว่าเอาไปหลายๆแล้วไปต้มแช่แข็งไว้ อ่าแช่ก็ได้อยู่ค่ะ แต่มันก็ มันจะเหนียวนะคะ มันบ่คือจั่งเราเก็บไปสดๆเดะ อันเราเก็บไปสดๆเราต้มเราเฮ็ดกับข้าวเราเฮ็ดหยังกินมันจะหวานเนาะ เนื้อมันจะบ่เหนียวค่ะ ถ้าเกิดว่า อั่น เราอยากเราค่อยลงมาเก็บใหม่ค่ะพี่น้อง เพราะหอยซุมนี้มันเก็บได้ตลอดแหละ เนาะจ้ะ คลิปนี้ติไปแล้วจ้า พ้อคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย